นี่เนาะจักเราไล่ยางบ่นุ่งบ่ห่วยมานี่
ของหอมมาก หมักน้ำใยนี่มาฝาก
เออโอ้ยขอบใจละลายจ้ะ
หมักน้ำใยนะ
เอาอีกแล้วบัดนี้อันบุญชบดูนปลูปลูได้มื้อนี้เนาะ
สบาย
โดยสบายดีโอ้ยผักขะแยงเราคืองามแท้
งามนะ
คักเถอะ
คอยโลดหามักตองอยู่กินมักตอง
กินกับผักขะแยงดิ
เออ
สบายดีเด้อป้าดูเนาะ ไปเติมแต่ละเที่ยวคือว่ามีแต่แนวขึ้นเที่ยว แต่เมื่อยนำเนาะ เอามาเพิ่มอีกแล้วเนาะพี่น้องถุงใหญ่เลยเบิ่มเบิ่ม ใส่เอาอย่างนี้บ่เบิดแล้วตอนนี้แล้ว ต่างกันยังเบิดช่องคำล้านอยู่ สบายดีสบายดีสวัสดีป้าลุงเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอานนท์เด้อป้าลุงเลยเนาะ โดยพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ห้านคือเก่าเด้อป้าลุงเอ้ย สาวมีนามาแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะจักเราไล่ยางบ่นุ่งบ่ห่วยมานี่
ของหอมมาก หมักน้ำใยนี่มาฝาก
เออโอ้ยขอบใจละลายจ้ะ
หมักน้ำใยนะ
เอาอีกแล้วบัดนี้อันบุญชบดูนปลูปลูได้มื้อนี้เนาะ
สบาย
โดยสบายดี
แม่คอยโรดมามี
เอ้ามึงแน่ขนาดเหี่ยวหอบมาเลยเหี่ยวกันเนาะ
แม่คอยมาปิ่นเอาเมื่อกี้ดูแม่ก็บาปเขาได้
เอาใช่นี่นะ
อยู่ไหนเนี่ย
เออ
ไปส่งยานำกันเลย
เอ อ
เสียงน้ำไม่คือเก่า
เออพุ่นน่ะเพิ่น นะเพิ่นเอาหน่อไม้ไผ่มาพี่น้องเอ้ย มาแกงหน่อไม้กินอยู่พี่บ่
แม่
มาพี่น้องเอ้ย
นอนหน้าเด้เมื่อคืนนี้
โอ้เมื่อคืนนี้นอนนามาแต่หน้าแล้วก็มานี่เลย
เจ้าแมงแคงแน่
ว้าเพิ่นไปได้ไม่แข้งเสียพุ่นน่ะหลักฐาน
ไปปิ่ นแมงแคงเอาได้
ไปเอาอยู่ไสเอาก็สั่งมีไม่แข้ง
อยู่ นะ ได้ประมาณ30 โตนี่แหละ
โอ้มีเนาะ
มีแต่ว่ามันบ่แสบคือยำแรงนี่ล่ะ
มันบ่หอมแห้งกึ
เพราะว่า มันอ่อนนะเด้
ว่ามันดอกคาบ
แม่นมันอ่อนนะมัน หาเราขามาเลย
มันดอกคาบพี่น้องเอ้ย โอ้ยผักขะแยงเราคืองามแท้
งามนะ
คักเถอะ
คอยโลดหามักตองอยู่กินมักตอง
กินกับผักขะแยงดิ
เออตำ
ยากได้เนาะมักต้องก็ได้ยังบ่แม่นตลาดดงเอ้าลูกค้ามาก็บ่จักบ่นะมันคือขึ้นหน้า <laughs> บังกันเด้อ298ยัง 2,000 เอาล่ะใส่ถุงเอาเด้อลูก ขอบใจ ได้ถุงอันดึงเอาลูกละ อันลูกค้าน้อย
ซื้อเครื่องว่านะ
มาซื้อเครื่อง <laughs> ไปซื้อเครื่องบุนะคนนั้นคนเครื่องเฮาก็จักไปทางใดเข้าห้องน้ำแล้วจัก กำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ย
ให้เราคนน่ะขายพอได้อยู่ในเฮือนก็ได้ พอมันเป็นหนทางใหญ่เนาะ
แม่นพอได้ขายอยู่
เขาเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมา แต่ว่าแถวเฮือนข้อยน่ะเหมาะที่ว่าขายเครื่องแบบนี้น่ะยามแลง เพราะว่ายามนี้บ่มีคนอยู่เลยอย่างหั้นน่ะ
ยามแดงเขาเจ้ามาแต่นะ
แม่น ยามแลงน่ะตอนแลง
ยามก็ว่าประมาณแดงๆนะเฮาเมื่อเปิดเอาได้อยู่เนาะ
แม่นได้อยู่
ลูกค้าประจำหมู่เพิ่นเคยซื้อนะพี่น้อง
แม่น
เออหมักลำไยนี่หวานเนาะ
หวานบ่
แม่นหวานแนะนำแตกจวกจวกฮะ
หมดแล้วบัดนี้นะ
เบิดแต่บ่บาง
สุดท้ายได้จะเอามาให้กินเลย
โอ้ยเนาะจะแบบขายเอาจนแบบว่าได้เบิดเดี๋ยวนะเนาะ
บ่ได้ขายเฮ้ยอันนี้นะ
ได้ขายเลยบ่
บ่ขายตั้งแต่มือมาใหม่พุ่นแหละ ว่าแบ่งเอ้ยน้องกินเทื่อละนิดทีละหน่อยมันก็เบิด
ขายต้นหนึ่งแบ่งกินต้นหนึ่ง
แม่น
ก่อนเด้อสาวข่อยไปคนเครื่องก่อนเด้อป้าเด้อ
โอเคโอเคคนซอยบ่
มาบ่เป็นหยังมันบ่หลายไปเติมเทื่อละหน่อยอะมันบ่ได้เติมหลายเอารู้มีอันทึนหลาย เติมมาเทื่อละหน่อยเอาพี่น้องเอ้ย มาคนเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย ดู ไปเด้อป้าดูเนาะ ไปเติมแต่ละเที่ยวคือว่ามีแต่แนวขึ้นกูเที่ยว เติมอะไรครับเนาะ คนออกมาไว้หิมก็ได้บ่เด้
เครื่องมันจะมีก่อน
ฮะ
อะไรอย่าง
ได้บ่
ให้มาไป
หึ ไปมา สาววันก็
โอ้
ขนมอยู่ในพุ่นเนาะ
แล้วมาว่านี่ เอาได้สบายนี่ เนี่ย
อย่าบัดเราเนาะ
ฮะ
ไปเด้อ
ยังบ่ฮอดมือเนาะ
เลย ยัง
เพิ่นว่ากินว่าสิเลี้ยงเพิ่นว่า
เอ้
อย่ายังบ่ฮอดมือว่ะ
ยน้าฮอดมือ อย่าพาว่าวได้ติแล้วมาทวงได้ติ
อย่า
ทวงนะแล้วแล้วข่อยเนาะมันจะขึ้นกำไรก็หายไปเลยแล้วข่อย
ที่เราจื้อไว้ได้จ้ะ คือที่เราจื้อไว้ได้จ้ะ เราทวงได้จ้ะ
เออเราทวงได้ติวะ
ไว้ช่วงไว้แล้วมันมือ
เราทวงได้จ้ะ
บิดมือเลยติ
มือก็ได้แล้วเนาะ
ตายเนาะ
มือก็ได้แล้วบ่
อันขนมไข่อยู่ในบ่ว่าเซน โอ้ ล็อกเนาะ เอามาเพิ่มอีกแล้วเนาะพี่น้องถุงใหญ่เลยเบิ่มเบิ่ม ใช่เอาอย่างนี้บ่เบิดแล้วตอนนี้แล้ว
โอ้
ต่างกันยังเบิด2-3 ล้านผู้ จำนั่งก็ได้ <laughs> สองสามสี่ห้าอย่างกันว่า2-3 ล้านผู้อันก็ได้
เราที่เห็นนี่เรา
เออ
ที่มันเป็นลาย
เครื่องมันแพงแล้ว
มันยังมันกระแพงมาโหลด ตกใจ
เมื่อยน้ำเนาะ
แม่น เอาเติมไปน้ำเทือนิดเทือหน่อย
มาดิเก่งทำไมได้จาก
เต็มไหนแล้วมีครบได้เหมือนแรง
เนาะ
มีมึงไหนมีครบเบิดได้เพิ่นเอามาค่ะ
มาแต่นะ
นี่ก่อนนี่
หอมแท้ ผักขะแยะตัวนี้เนาะ
บ่ได้เด้ตัวนี้นะมาขายได้
ฮะ อะไรวะ ชี้ ชี้ไปเลยอ่ะ
กินได้กินได้มาให้กินนั่นแหละ
เพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่ายังมาแจกพี่น้องเบิดต้นหนึ่งบุญบอกเพิ่นว่า
หมดแล้ววันนี้สุดท้ายได้เจ้ามาให้กินเลย
เบิดแล้วบาดนี้สุดท้าย
ได้ป่ะ
สุดท้ายได้เจ้ามาให้กินเลย
สุดท้าย สุดท้ายโชคดี สุดท้ายได้เมียงามเพิ่นว่า
แม่น
<laughs> ตอนเที่ยงบ่แกงหรือว่ากินตอนเช้าเจ้ากินนะบ่ข้าว
กินแล้ว
เออ
ตอนเที่ยง
ไว้แกงเที่ยงพุ่นเนาะ
แม่น
ไว้แกงตอนเที่ยงพุ่น
ตอนเที่ยง
บ่ได้แวะช่ำเนี่ย
แม่ใช่น่ะ
เนาะมันหมดต้องแล้ว
ไม่ใช่น่ะ
มันบ่มีว่ะบ่ได้แวะว่ะ
ว่าเพิ่นว่ามันบ่มีบ่ได้เข้าตลาดเด้เอาอยู่ห้านนอกคือ
เออ คอย ว่าอันนี้สิเล่าให้ฟัง ไปหน้าผู้เดียววะ
เออ
งงแงงงแงงหามังตองมาเห็นว่าตลาดชิโนวะ
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินสมทำไม
มันบ่มีหมักตองบ่ค่อยเห็นเนาะบ่ค่อยเห็นผ่านตา
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องดูทั้งเขตเป็นทวารกู
เออไปทางสวรรค์ซั่นก็ไปทางตลาดลงเนาะหมักตอง
บ่อยู่
เอาเรื่องเขาตลาด
พุ่นน่ะเราหาบหยังเด้ผู้ มานุ่งมาน้อยมาพุ่น มาแต่นาบ่
เฮ็ดพวกบ่จักน่ะ
<laughs> บ่แม่นดอกว่ามาแต่นา
มันบ่ได้ไปเวียกบ้าน
ไปแล้วจะไปเลยนะ
เดี๋ยว
เออ
เอาหยังอยู่บ่
เอาเครื่องลงก่อน
บ่ได้เอาหยังบ่มื้อนี้ บ่ได้เอาหยังบ่ อยากขายอย่างเดียวแล้วเมียก็ว่าขายให้ผัวสบายวะ <laughs>
ยาวๆไปครับ
เอาหยังน้อติไปตอนเด็กน้อยอ่ะ คือเถิงแท้สิซื้อก็คือเถิงแท้
เอาเนาะ
เออพูด
ชื่อเงินเจ้าของชื่อเดียว
เออฉันว่า เงินเจ้าของซื้อก็ซื้อพอได้ไปเติมเครื่องเนาะ ใครก็ไปซื้อของใหม่แล้ววะเนาะ
ก่อนบ่
จังว่าจะขึ้นดนแล้วติขึ้นเบิ่งก่อนว่าเงินมีเท่าไหร่วะ เมื่อยน้ำเหลือเนาะโอ้ย น้องเอ้ย สพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่านี่แหละเนาะไปเติมเครื่องมาอันนี้เครื่องหน่อยพี่น้องเอ้ยแนวใดที่ว่ามันขาดหั้นนะก็ อันนั้นพี่น้องเอ้ย ก็เอามาตืมใส่อีกเนาะ เก่งนับธงกับบันไดเด้
เออ
เพี้ยนเครื่องก่อนพี่น้องเลย สามแม่ครัว
เอาเห็นก่อน
ว้ามื้อนี้ก็ฮ้อนอีกคือว่านนี่เนาะ บ่ว่าพายุสิเข้าอีกเนาะ เอาไปแล้วบ่ เว้าอยู่ผู้เดียว
เน่นอยู่เด้ของถูกนะ
ฮะ
เน่นอยู่เด้ว่ะ
แม่นอยู่บ่
เออ
ใครอยู่แม่นอยู่
ใครอยู่ดอกเงินนะ
เจ้าก็ทันได้ขายบ่เนาะคันขายก็เน้นคือกันนั่นแหละ เพราะว่าไปเอามาเทื่อหน่อยแล้วป้า
ขายลงทุน
ถ้าไปเอามาหลายบัด เงิน4-5 ล้านนี่น้อยเดียวนึงว่าเครื่องกะ
แม่ใช่ไหม
ขนาดเบิดซำนี่เบิด3 ล้านก็ยังว่าป้าเบิด3 ล้าน
เครื่องมันแพงกว่าปีกายนี่ไหม
ฮะ
เครื่องมันขึ้นกว่าปีกายนี้
เครื่องแพงกว่าเนาะ เครื่องแพงขายกันยากจ้ะ
คันกับลายเนี่ย
ฮะ
คัน ลายด้วย
หมดพันบ่ เนาะบ่เซ
ทำชื่อนมได้แต่ซอยนะครับ
นมเล็กแต่ซอยบ่
เอาสามกล่อง
สามกล่องเนาะ
ว่าได้เนาะ
ยังแกงไม่กังเว้นบ่น่ะ
โดยแม่
เพิ่นมาสู่แกงหน่อไม้กิน
เก่งเอาไว้นะ
927 7,000
เห็นหมักลำไยอีกแล้ว
หมังน้ำใจอีกแล้ว
แม่ เอามาจะเพื่อน
มาลำเลย
เออ
ลำไยคือพวกเห็นบนสิ
เอายังแน่บ่เซ
ขึ้นพูดเลยใช่ขึ้นเที่ยวบ่เสีย ทางเวียง เอามาเตียงขึ้นเนาะฮอดปุ๊บ
เอานมเนาะ นมจักแพ็คสองวะ
สอง
สองแพ็ค
ไงเนี่ยเนาะไงเนี่ย
ไอ้ สองก้อน
สองก้อนเนาะ
วันนี้มาหาสาม
ใครเขาบอก
โอ้ยมากินเขากินเขา
เครื่องให้ต้องใส่
เป็นยังเขาว่านครับ
อะ
หญ้าบ่ได้เกิดพ่อบ่ได้หญ้า
โอ้ยบ่เท่านั้นหญ้านะ
อย่าน้อยอย่าว่าฉีดยาคุมแทนมัน
สุดยอดโลดว่าว่าสุดยอดแต่มันจบแล้วนะ
เป็นน้องมัน
ออกมากันออกมากัน
หัวหน้าสุ เออ
60,000
บ่หงชมมันเป็นแต่เบิ่งอ่ะ
60,000 กีบ ว้าว เป็นงั้นเนาะสาวขายซาลาเปาเขานี่ ขายซาลาเปาอ่ะ
ยังเข่าให้เนาะ แล้วใต้ของเคยบ่
อืม
แล้วหัวนะ
อืม
ขายไว้ ชื่อหวยขายดี
ฮะ
ชื่อหวย
ซื้อหวย
นี่
มีหวยอีกเนาะ
ไหนดิ
เด็กของยัง
อัดเธอแล้ว
เนี่ย
ตัดภาพมาอีกบานนี้พี่น้องเลย ที่นี่กระดูกผ้าเข่าเนาะ
รุ่นโชคบ่
รุ่นโชคบ่
เยอะเนาะเรื่องมาโชคนี่ยัง
ได้ กินทั้งน้ำที่ได้ทั้งรุ่นโชคน้ำบ่
เนาะ
อาหารข่อยนะอันมีรุ่นโชคเบิดนะอาหารข่อยนะเอ็มร้อยก็รุ่นโชคน้ำกินก็รุ่นโชคอีก
จะมาคิดตัวเขาไปจ้าง
จำกี่ตัวมันโทษอันบริษัทน้ำหัวเสือเลยจำกี่ตัวเด้อ
ว่าเจ้าไม่ได้เปลี่ยนนะบ่
โบยว่าเบ้าไป
เอ้ยยังนะ
มันขายหลังแก๊กอยู่ว่าล่ะมันขายหลังแก๊กทำไมมันทันละขาย เบิ่งหาตัวเด็กงามอยู่จัก
งามอยู่
งามอยู่เด้ตัวเด็กมันกะ เอากินไปน้ำรุ่นโชคไปน้ำพี่น้องเลย เอาสมัยน้องอนนท์กะสิได้ จัดเครื่องก่อนพี่น้องเลยเนาะ จัดเครื่องได้จังสิพากันแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เนาะ สบายดี FC ป้าลุงบัสกุสู่คนไปแล้วโดยบ๊ายบาย